โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ ผมจิงเจ้าอีกคนเดิม จิงเจ้าจิงจิ๋ว วาย มีขนาดสองตัว หวานเจี๊ยบดิรออะไรอ่ะ หวานจงหวานเจี๊ยบอะไรหวานใจนี่มาเฮ้ย อุ้ยแดงเจือกเลย หลายตี้นั่นน่ะ หลายตี้นะหลายตี้นะ หลายตี้นะหลายตี้นะ หาของกันครับ ช่วงไล่หาของก่อน โอ้ยใต้บ้านว่ะ ใต้บ้านเลยใต้บ้านเลยใต้บ้านเลย ใต้บ้านเลยใต้บ้านเลย เสียงเท้าระนาวเลยแม่งเอ้ย ขึ้นมาป่ะ อ้าวเรียบร้อยเพื่อนผมดาว ดาวหนึ่ง สวยพี่สวย เอาเรื่องเลย เอาเรื่องแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวเป็นได้วิชาตัวเว้ย สวยไปรูดจะไป เอาไปปืนรูดเล็กไปก่อน หนีดิรออะไรอ่ะ หนีดิ อยู่ทำไมอะครับเพื่อนดาวเพื่อนตายไปแล้ว ต้องไปชุบว่ะ ตรงไหนมีที่ชุบบ้างเอ่ย วาย อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนหลอยโดนหลอย ไปแล้วอุ้ย อยู่ทำไมล่ะครับจังหวะนี้ ไหนวะ ตรงรั้วเปล่า มาเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว จังหวะนี้เอาไงเอาออกมาทำไมจ้าคมๆไปดิ ล่วงไปหนึ่ง อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน อุ้ย โอ้เกือบตาย เก็บของก่อนหิวหิวหิวของอะ เก็บก่อนของเก็บก่อนใจเย็น พันเลือดพันหนองก่อนใจเย็น โอ้วิ่งหนีเฉยว่ะ วิ่งหนีเฉยเลยอะ อะไรเนี่ย จิงจอกก็หางไม่ช่วยเลยโอ้ หาชุบโอ้โหว่าจะไปชุบว่ะเหลือร้อยเดียว ชุบยังไงอ่ะทีเนี้ยรู้เรื่องดิ รู้เรื่องนะ ไหวโอ้ยมีหนึ่งตี้อยู่ข้างหน้านะครับ บ้านฟาร์มว่ะ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างหน้านะ วายสองตัวเลย ล่วง อุ้ยไม่คมเลย โอ๊ย เกมใหม่เลยแล้วกัน เมื่อกี้วอร์มไม่เฉยเออ เมื่อกี้มันวอร์ม เขาวอร์มเขาอะไรกัน โอ้ย ไปปรับผมแป๊บ โอ้เมื่อกี้มันวอร์ม เล่นวอร์มเล่นอะไรกันเกมแรกไง เออ ใครๆก็วอร์มกันแหละ เกมนี้แหละจะเอาจริง อืม อืมอืม ว้ายทิ้งปืนรูดก่อน ทิ้งปืนรูดก่อน โอ้ย ข้างล่าง เพื่อนผมโดน เพื่อนผมโดน เอาไงอะ เอาไงเล่า เปิดได้เปิด เปิดได้เปิด เจอ เปิดได้เปิด เปิดได้เปิด โอ้ย ได้ปะนั่นอะไหวไหมนั่นอะ โอ้ยิงช่วยไม่ได้ด้วย แม่งบังบ้าน บ้านแม่งบัง บัง บังบ้าน บังบ้าน บ้าน บัง เออ หมดตี้ สวย หวานเจี๊ยบ เอาไปสิบคะแนน ล่าดิ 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 ไปดิ ไปแล้วจ้า เว้ย ข้างหน้า ข้างหน้าตีหนึ่ง เว้ย สองตีบวกกันเอง ยิงไปดิ เจ็บ เจ็บ อุ้ย มาอีกตีหนึ่งข้างหลัง เอาไง เอาไง เอาข้างบนก่อนดีกว่า ปั๊บ ดาวหนึ่ง เอา ไม่เห็นเหรอ ทางนี้ เรียบร้อย หมดตี้ เหลือข้างหลังครับ ว่าไงข้างหลังอะ มือแซระดับโลก อยู่ไหนวะ อุ้ย ลงมาแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไร มาดิ ความไวของปีศาจ เอาดิ เอาดิ ดาวไปอีกหนึ่ง ตาย
Triple kill.
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เอ้ย นี่ไง หมดตี้ไปดิ โคตรคม โคตรอันตราย โคตรโหด เอาง่ายๆ โหดเกิน โหดเกินมนุษย์มนาเกินไปแล้ว เก็บของดิ โอ้ย ของดีด้วย อะไรเนี่ย คาถาไฟ หรือเปล่า นี่อีโต้พี่ดูอีโต้พี่ด้วย skin ไม่ต้องใส่ครับตึงเกินใครยิงมาวะ เว้ย ข้างบนเขาเหรอ ข้างบนเขาข้างบนเขาข้างบนที่เดิมเหรอไม่ใช่ตายไปหมดแล้วเหรอ เมื่อกี้น่าจะตายไปหมดแล้วนะอยู่ โผล่อะโผล่คมมากครับมือซ้ายคมมาก โผล่ครับอือหือ ล่วงโอ้โห โอ้กูล่วง กูล่วง ไอ้ทางนั้นไม่ล่วงทางนี้ล่วงล่วงไปแล้วล่วงไปนอน เดี๋ยวลุกเองไม่ต้องชุบลุกเองไม่ต้องชุบอืมมันลุกได้เหรอวะ ไม่ได้มันต้องชุบเอ้ย อืม ปิดไว้ก่อนเลย ปิดไว้ก่อนเลยปิดไว้ก่อนเลย เฮ้ยมันคมจังวะไอ้ตัวเนี้ย นี่ไงเอาไปเก้าสิบก่อน เอาไปไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไงวะ ไม่ตายได้ไง เริ่มมีเกาะเหรอเกาะฟ้ามันผมเนี่ย หืม ไม่ตายเพราะเกาะฟ้าเนี่ยนะ อันตรายมาก นี่อยู่ได้กูได้แค่เสียงแล้ว อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยปิดได้วะเฮ้ยเฮ้ยโผล่เฮ้ยโผล่เฮ้ยอย่าโผล่อย่าโผล่แตกโอ้ยไม่แตก แตกไม่แตก คมคมจัดมือซ้ายคมจัด คมจัดโอ้โหยิงไม่ห้าดอกไม่ถึงมันยืนนิ่งนั่นเว้ย เอาดิ มาดิ ตึงที่สุดในปัตตภีเกิน มาแนวแอคแนวตึงเลยฮะ ยิงโดนครั้งเดียวบอกตึงโอ้ชีวิต สุดยอดจริงๆเลย เอาเรื่อง รู้เรื่องอ่ะ ของเยอะซะด้วย ไปเครื่องดีดป่ะ เออ ทิ้งของดีกว่า จับสามจับสาม อืม เหมือนวงจะบีบเล็กลงแล้วเหลือกี่คนอ่ะหกคนเหลือสี่อ่ะสองตี้เหลือสองตี้น่าจะ ไหวอยู่นะน่าจะไหวอ่ะเออ สี่คนเอง เชลๆสองตี้อ่ะ หวานเจี๊ยบไปดี รู้เรื่อง รู้เรื่องนะ หาคนก่อน นั่นอยู่ข้างบนนะ โอ้ยมีคนดีด หัวหน่อยลิงหัวหน่อย ล่วงโอ้โหไม่โดน ชีวิตมือ sniper อันดับหนึ่ง โอ้ โอ้ เอาดิ เอาดิ เอาดิโอ้ไม่โดนเลย เอาดิโอ้ ยิงไม่โดนเลย มาจับ snipe ได้ไม่เคยเล่นด้วย เล่นแหละแต่ไม่คมอ่ะ ไม่ใช่ไม่เคยเล่น บ้าเอ้ย อีบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยอีตีหนึ่งอยู่ไหนวะ หืม อีตีหนึ่งอยู่ไหน
คาถา
คาถาไฟ
ลูกไฟยักษ์
อะไรวะ ไม่โดนเฉย โอ้ระเบิดโอ้ยข้างหลังเอ้ยข้างหลังโอ้ ตัวเกือบปีนไม่ทัน มันจะม้วนตัวข้างหน้าข้างหลังไม่รู้ทางไหน ม้วนสู้ม้วนตัวไปหมด จะบ้าตาย ไปดิครับรออะไรอ่ะดีดีที่ข้างหลังมาแล้วเว้ยไปแล้ว ไอ้วอไปก่อน ดึงไม้ดึงเชิงดึงตึงดึงอะไรกันหน่อย เอาไง ทางนั้นเอาไง ไม่บวกกันเองบ้านนั่นอ่ะ ไอ้วอจะจัด เอาไปกิน ตุ่ม ไม่โดนว่ะเอาระเบิดไปกิน เปิดนี่ก่อนเปิดไอ้ดาวก่อน โอ้ยไม่ใช่โดรน ด้วงเฮ้ยมันบวกกันเอง เอาเรื่องหลอยแล้วครับสายหลอยมาแล้ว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  เอาไงอุ้ยเหลือหนึ่งตัวเอาว่าไงหนึ่งตัวไอ้หนึ่งตัวนี้มันชนะได้ไงวะ อยู่ไหนมัน อ๋อเพื่อนผมเก็บหรือเปล่าเมื่อกี้ หนึ่งตัวอยู่ไหน เอาเจอดิเจอเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหนขอขอขอเจอละเจอละเจอละเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว มาดิ เจอคาถาเพลิงนะคาถาเพลิงเรียบร้อย ซาสึเกะรู้จักเปล่า เฮ้ย รู้จักพี่น้อยไปแล้ว โห ตึงไม้ตึงมือกันหน่อยช่วงนี้ ตึงเกิน